โหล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 เอาแล้วครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับ Siky Gamer คนดีคนเดิมผู้ดูรู้ใจอีกแล้ว วันนี้ก็มันเออเกม Minecraft อีกแล้วนะเออ เออเมื่อพาได้แล้วเราได้เออสร้างนี่นะ เนี่ยผมก็ได้ขุดเตียงมาแล้วนะกันน้ำอะไรทีนี้ก็ เออสายกระจกซักมาตรงนี้แล้วก็ มันโค้งดีไหมวะเออโค้งนะปุ๊บปุ๊บเป็นแนววงกลมนะเออนะ ให้ดูดีหน่อย แล้วก็เออนี่ นี่อุดตรงนี้ไว้กันน้ำนะกำลังเออ รอกระจกเสร็จอยู่นะกำลังเผากระจกอยู่อ่ะ นี่เผากระจกอยู่ เอาทรายเอาอะไรไปเผากระจก นี่อาหารก็นี่ก็กระจกที่เราจะต้องได้นี่กระจกแผ่นเราใช้ไม่ได้นะ อ่าแล้วก็เอออะไร เออนี่ก่อนกันเนี่ย ไหนวะ เออนี่ ไปแดกไอ้นี่ก่อน ให้มันแดกก่อน เดี๋ยวหายหมดเลย เอามันแดกหมดแดกหมดอืม โอเคหมดแค่นี้พอ โอเคพอแค่นี้แหละกินแค่นั้นแหละนะ อ่าได้เยอะไหมยัง เยอะแล้วนะ ตัวอีกหน่อยละกัน เอ่อหนัง สมุดอาจจะไม่นะโอเคมันเนี่ยจะพอแล้วนะ พี่มันห้าสิบเอ็ดอัน มาอีกหนึ่ง เออเอาไปวันนี้ก็พอแล้ว น่าจะพอแล้วมั้งนะ เราไปใส่กัน เราต้องการเออแบบโค้งนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ซักมันตอนนี้ก็โค้งมาดีไหมเออแล้วก็ตรงนี้ดี ตรงนี้จะเป็นกระจกนะเฮ้ยใจใจ โอ้เกือบไม่ทัน ต้องไม่ต้องเป็นหินนะตรงนี้เป็นหินเออ สักมันตรงนี้กันนะ โอ้มันแค่นี้ก็พอเร็ว ขึ้นต่อ แล้วก็ลงต่อ ลงดิเฮ้ย เออ ก็เออใส่ เฮ้ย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  เฮ้ยเก็บ ก็ลองไปดูกัน เรามาดูกัน ออก ไม่มีน้ำเข้าล่ะ ไม่น้ำเข้าเพราะอะไรกัน กดแค่ข้างบนก็พอเร็ว มาดิเฮ้ย เฮ้ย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  ว่าลำบากจังวะ มีอีกเหรอฮะ อ้อแม่งเอ้ย ลำบากแน่งานนี้ นี่ก็ใส่หินนี้เข้าไป นี่ก็ดูดีเร็ว นี่ก็ดูดีแล้วนะ เออ ก็ขุดออกขุดออกให้หมด ดินโง่ๆนี่ออกไปด้วย ใส่ดิน ใส่หิน ก็หินนี้ด้วยขุดออกให้หมด นี่แล้วก็หินนี่นี่นี่ โอเคทีนี้ก็ ไงดูสวยใช่ไหมล่ะ เออที่ต่างๆเป็นอย่างอื่นนะนะ เออตรงนี้ เป็นบันไดขึ้นดีกว่านะเป็นบันไดเห็นน่าจะได้ ไม่ไอ้นี่ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ มาสักแปดอัน เป็นยังไงล่ะ ดูดีเลยไหมฮะ ดูดีเลยไหมฮะประมาณนี้ก็เออดูสวยแล้วนะ ที่นอนก็จะประมาณนี้นะที่นอนก็ เออเปลี่ยนตรงนี้เป็นบ้านดีกว่า ก็ต้องขุด กว้างกว่านี้ไหม ไม่เนาะ ก็ขุดตรงนี้อีกหน่อยแล้วกัน นี่ขุดตรงนี้ นี่ตรงนี้ไง ขึ้นก็ มานี้นะขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคแจ่ม เออประมาณนี้มีไม้อยู่โอเคมีไม้ไม้ที่ผมไปขุดมา เยอะเลยนะ เออใส่ไป ตรงนี้ใส่เป็นไม้ดีไหมฮะลองดิ เออดีไปแบบแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเอา ขวานมานี่ ปึ๊บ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  ก็ เออนี่ได้อยู่ สักประมาณเออตรงนี้นะแล้วก็ขุดตรงนี้ออกนิดนึง ถ้ากว้างกว่านี้จะดีนะลองลองกว้างกว่านี้ดิ ลองลองลอง ใส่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  ใส่ใส่ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย นี่นี่ นี่ก็ประกบกัน แล้วก็เปลี่ยน เป็นหิน นี่ ตรงนี้จะเปลี่ยนให้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ลองดิ อ้าวบายมืดเลย ก็เออใส่ไปใส่ไปใส่ไป เออใช่ประมาณนี้ แล้วก็ ไม่ต้อง ก็ขุดนี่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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวพังเร็ว พังเร็ว อะไรสร้างแบบหินก่อนละกัน ใช้ง่ายๆไปก่อน โอเคประมาณนี้ เออนี่ก็ดูสวยดูดีเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปนิดนึงให้ดูกว้างหน่อย นี่กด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  ลองดิ อ้าว ลำบากมันจะวางไม้ตรงเนี่ย วางดีๆไม่เป็นยังไงเนี่ย อ้าวดูดูดู แค่นี้ ก็หินพวกนี้ก็ ตั้งข้างในนี่ปึ๊บปึ๊บ ก็ตก ตกครับก็นี่ นี่ก็ดูดีสวยเท่ไปแล้วนะ ตั้งเออนี่ ดูสวยยังสวยยัง เออตาผมดูสวยแล้วประมาณนี้ เออดูสวยเท่ไปเลยนะ นี่เป็นหินนี่ อ่าประมาณนี้นะ เออต่อไปก็ต้อง เออนี่ เผาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ถึงบ้าน สวัสดีไอ้เขียวโง่ อย่าระเบิดนะอย่าเห็นฉันด้วย มายังไงนะฮะ เฮ้ยวิ่ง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  มีไม่ระเบิด เฮ้ย บ้านสวยไหมเออบ้านก็ก็สวยดีนะ มีเชือกในนี่มีเตียงไหม มีแกะไหมไม่มีแกะนะ เราลองทำฟาร์มแกะดูไหมวะ เออ เออพีอีพีหน้าแล้วกัน พี่นี่เออสร้างบ้านงูนี่เสร็จ เออเติมหมดแล้ว โตหมดแล้วอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะ ตรงกลางนี่เออเป็นแตงโมก็ได้นะเออแตงโม ฟาร์มข้าวกับแตงโมอยู่ร่วมกันก็เป็นฟาร์มข้าวหมดเลย ถ้าฟาร์มข้าวหมดเลยล่ะ น่าจะดีนะ ดีหมดแหละอืมดีทุกอย่างเลย ได้เยอะอย่างได้เยอะอย่าง อันนั้นก็น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วข้างล่างแล้วก็เผาเหมือนกัน ได้ถ่านสองก้อน <laughs> น่าจะน่าจะได้น้อยนะ มีได้เยอะอยู่ เออสามหกอัน แล้วจะ เออ อ่า อะไรดี ตรงนี้ที่ผมคิดเนี่ยว่าจะทำเป็นตู้ปลานะเออปลาใส่ยังไง เออกูไปก่อนกูไป บ้านในเออชื่อพานี่ชื่อว่าว่า บ้านใต้น้ำในถ้ำ <laughs> บ้านใต้น้ำไหม เขาเรียกเขาเรียกบ้านใต้น้ำไหมแบบนี้ น่าจะเรียกบ้านใต้น้ำอ่ะ หรือเปล่าวะ บ้านใต้น้ำและในถ้ำเออ ใช่ไปเลยเนี่ยที่ สร้างถามว่าสร้างทำไมเยอะแยะไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้เออจะเป็นที่เอออะไรดีเนาะ ประมาณนี้นะ เออจะทำอะไรดีวะ แล้วขุดบล็อกนี้ขึ้นมาทำอะไรดี เดี๋ยวก็คิดก่อน คิดคิด ตู้ประหลาดก็ทุบออก ทุบนี่ เราต้องไปหานี่ด้วยนะ แมกมากับเออ สายวิญญาณนะให้มันเป็น เออแล้วก็ วางนี่ก็ รีบไง แล้วก็ต้องเข้าทางนี้แล้วก็ปิดเปิด ปิดไปเลยนะแล้วก็นี่เข้าลิฟต์ลงลิฟต์เข้าลิฟต์ไปเลย เนาะ เออ กดนี้นะ มันจะกว้างกว่ามันจะกว้างอีกนิดนึง ต้องกว้างหน่อย ถ้าต้องเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นทรายด้วยนะ มีทรายไหมไม่มีทราย ไว้สักประมาณนี้แล้วก็เว้นตรงนี้อีกนิดหนึ่ง แล้วกดให้กว้าง กว้างไว้ก่อน ก็กด ใช้ทรายนะต้องมีทรายตรงนี้ แล้วก็ต้องมีน้ำด้วยอย่าลืมนะปลาต้องอยู่ในน้ำ <laughs> เอาทรายมา ทรายอยู่ไหนเอ่ย เผาไป นี่ทราย เก็บไป เราต้องการแค่นี้แค่ทราย มันมืดแล้วก็อันนี้นะเรามีบล็อกไอ้นี่อยู่ที่เราไปหาในนรกนะเมื่อ อี พี เจ็ด แล้วก็ใส่ท่าไปก่อน แล้วก็ไอ้นี่ ตกแต่งต้องมีหญ้าทะเลด้วยอย่าลืมนะโอเค ยี่สิบสี่นาทีโอเคยี่สิบสี่นาทีนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละ